สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเทพมงคลบอนสีนะครับ วันนี้ก็พามาดูฮกหลงนะครับ อันนี้ ทรงกอสวยๆเลยทรงพุ่มสวยๆเลยครับนี่ อันนี้เป็นต้นแม่นะครับเอาไล่ลูกต้นลูกนะครับ นี่นะครับนี่ อันนี้เลี้ยงแดดร้อยนะครับ แดดร้อยฝนร้อยจริงๆเลย นี่นะครับ อ่าอันนี้ข้ามมา นี่ครับทรงพุ่มใหญ่มากครับ นี่ มากอนี้อีกหนึ่งกออันนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนจะตกเยอะหน่อย ครับใบสวยๆเลย ครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเทพมงคลบอนสีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ